มักเล็กนะหัวนั้นไม่ได้ตายนอนผีไม่ใหม่หรอกหรือว่าปอบเ่อนี่เป็นกระป๋าเลยดิี่ปอบอีพ่อนพวกกูก็อยู่ของพวกกูดีๆพวกมึงก็อย่ามาหยุ่กับกูมึงขามคอกูต่อให้มึงทำบุญก,กี่รอยสาด มึงก็บอกอยู่ห่างขึ้นสวรรค์หรอกมึงเข้ามาโนดมึงฟาดมึงแท้ๆนะมึงนี่จ้อยนี่ปอบมันจะฆ่ากู